สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามแลงๆทุกคนนะ เลาะใต้ไฟอีกแล้ววันนี้จ้าทุกคนจ้า เลาะใต้ไฟยามแลงๆยามค่ำๆนะทุกคน ได้แล้วตอนนี้เนาะ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงอยู่ที่หอพักของเรานะเนาะ ตัวดอกนี้ใต้ได้ดอกนี้ทุกคน ดอกข้างในก็น่าจะใต้แล้วเนาะ บรรยากาศยามแลงอยู่ที่บ้านของเราเองจ้ะ ในวันนี้ทุกคนเนาะ วันนี้ก็เป็น 15 ค่ำพี่น้อง วันศีลจะเป็นยังไง เฮาเองก็มีโอกาสได้ไปวัดคือกันมื้อนี้พี่น้อง ไปวัดหน่อยหนึ่งเนาะ พาพ่อไป เพิ่นอยากไปวัดเนาะ ก็เลยพาเพิ่นไปมื้อนี้ มีโอกาสไปหน่อยหนึ่ง มื้อนี้เป็นวันศีล หลายๆคนตะกี้ว่าสิไปธาตุโพน แต่ว่าเฮามาแต่พุ้นมันช้า มาแต่วัดป่ามหาโชคเลยทุกคน พ่อเพิ่นยังบ่เคยไป ก็เลยพาเพิ่นไป เฮาเองไปหลายเทื่อแล้วเนาะ สำหรับวัดป่ามหาโชค แต่ว่ามื้อนี้ก็คือว่าแหละ พาพ่อไป พ่ออยากไปแล้วก็ไปนิดนึงพี่น้อง ไปนิดนึง เฮาก็พาเพิ่นไปกราบไหว้ขอพร และวันศีลวันพระเนี่ย ก็เลยพาพ่อไปเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่ในวัดพี่น้อง เฮาก็ถ่ายหลายเทื่อแล้วในวัดก็ได้ มื้อนี้ก็คนหลายได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปเนาะ ไป พามาเบิ่งอ่างกบเฮา อ่างกบอ่างปลานะ น้องนะ นี่ บ่ได้เลี้ยงแล้วแหละเนาะ เซาเลี้ยงละ อ่างกบ เห็นบ่ เซาเลี้ยงแล้วแหละ บ่มีแล้วแหละ ปลาเปรียบมีส่วนน้อย ยังแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน สำหรับกบสำหรับปลาก็ได้ นี่เนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ตามภาษาคนโสดเนาะ <laughs> บ่ได้ไปทางใดเฮาอะ โสดคักโสดแน่เลยตอนนี้ ลุกมาเลาะไต้ไฟทางอันแถวหอพักนั่นแหละพี่น้อง เฮาอยู่ในหอพักเนาะ ไต้ไฟแล้วเฮาก็มาเลาะถ่ายคลิป บรรยากาศยามค่ำ ค่ำๆ มาได้ตอนนี้พี่น้อง บ่มาแลงนะ ค่ำเนาะ คือต้องไปเบิ่งนำกัน ช่วงค่ำๆ บ่ได้ไปทางใดก็เฮ็ดเลาะไปซี่แหละพี่น้องเนาะ เนาะ นั่ง เพิ่นข่าวว่าที่เดี๋ยวสิหนาวพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวสิฮอดแล้ว เข้าหนาวมาอีกแล้วตอนนี้เนาะ ลมพัดวีวีมาเลยตอนนี้พี่น้อง ลมพัดวีวีมาอีกแล้วจ้า ไปมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปคือกันเนาะ เปิดคลิปเหมือนเดิมวันนี้ทุกคน เฮาก็ว่าสิได้ไปอันนั้นแหละแต่ว่าเฮา บ่ได้ไปแต่กี้สิไปธาตุอัน ธาตุหยังก็ ธาตุอันพนม ก็อยากไปถ้าธาตุโพธิ์ก็อยากไปสุดท้ายบ่ได้ไปจากธาตุเลยพี่น้องเอ้ย นะ เฮาเอง เห็นได้หลายคนในช่องนี้พี่น้องช่อง YouTube ที่ว่าเฮาติดตามเฮาเป็น FC ของเพิ่น ก็ ถือว่าได้ โล่100,000 sub นะครับเนาะได้โล่100,000 sub ได้หยังต่างๆเฮาก็ หวังว่าสักวันหนึ่งเนาะเฮาก็จะมีโอกาสอาจสิได้โล่คือเพิ่น โล่100,000 sub แต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮ็ดได้พี่น้องเนาะยอดวิวหวังว่าทุกวันได้ยอดวิว ที่ว่าดีขึ้นกว่านี้ก็น่าจะดีและใจนะพี่น้องเนาะแต่ว่า หวังถึงโล่100,000 sub พันถามว่าหวังว่าฝันถึงบ่เนาะเฮาก็หวังบ่ก็หวังแน่พี่น้องเนาะแต่ว่าคือสิอีกโดน เนาะพี่น้องเนาะ ยอดวิวคือเห็นพี่น้องบ่ค่อยหลายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบันทึกความทรงจำบันทึกการท่องเที่ยว ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ว้าวนี่เนาะบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องกำลังจะค่ำเลยนะพี่น้องนะ แบบเหงาๆพี่น้องเราอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นบ่พี่น้อง ว้าวอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยไม่มีใครเลย โล่100,000 sub ต้องเป็นของเราสักวันหนึ่งนะพี่น้องนะ <laughs> ขนาดคนดังกว่าเฮายังบ่ฮอดแสนเลยพี่น้องเนาะงั้นเฮา แต่ว่าก็หวังได้พี่น้อง อยากลองเบิ่งนะอยากลองเบิ่งสิได้แสน sub บ่ เนี่ยพี่น้องเนาะเห็นเขาเจ้าลงในนี่แหละ ในช่องนี่แหละพี่น้อง YouTube แหละเอาเห็นเขาก็ติดตาม จาก หมู่จากครูอยู่ในอัน ช่อง YouTube แหละ เห็นเขาได้แสน sub ก็ดีใจเลยพี่น้องเนาะเขาเองอยากได้คือกันนั่นแหละ หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นของเรานะโล่100,000 sub นะพี่น้องนะ จะได้ฝากถึงพี่น้องที่ครับติดตามชมคลิปนี้ของเรา เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยนะทุกคนนะอยากได้แสน sub คือเพื่อนๆอยากได้แสน sub คือหมู่ <laughs> แต่ก็ที่จะแบบโดนดอกนะแต่ก็สู้ๆพี่น้อง ฝากถึงน้องๆที่เฮ็ดใหม่คือกันสู้ๆพี่น้อง เฮ็ดช่อง YouTube นี่มันก็บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่า ต้องใช้ความพยายามความตั้งใจเพราะยอดวิวมัน เฮาเป็นคนที่มาจาก no name ว่าง่ายๆซะ no name บ่มีชื่อบ่มีเสียงหยังต่างๆ เฮาเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อยเพื่ออัน เฮ็ดให้คนรู้เฮา เนาะเฮ็ดให้คนเห็นเฮา แล้วก็ เฮ็ดให้คนอยากติดตามอยากเบิ่งคลิปเฮาเนาะ <laughs> ส่วนหลายจะไปแซ่ผู้สาวเนาะ จะไวแน่ผู้แซ่ผู้สาวผู้หญิงเนาะ ส่วนผู้ชายคือเฮานี่ก็ธรรมดาบ่อยากเข้าปานใดแม่น้องพี่น้อง แต่ที่ไหนก็ฝากถึงน้องๆสาวๆทีมงานเราก็มี2คนนะคือว่าอะไรนะน้องวิรพร สาวซิโนแล้วก็น้องป้อมแป้มตอนนี้กำลังจะ สู้ๆอยู่เฮ็ดคลิปลงประจำอยู่นะเพิ่นเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ ผ่านเนาะ เลยก็สู้ๆเนาะ เฮาเองก็สู้ๆคือกันนั่นแหละสิเอาแสน sub ช่องก็ผ่านแล้วสิเอาแสน sub เนาะวิวถือว่าบ่ฮอดก็อย่าเฮ็ดวิวแสน sub พอ ฮะพอก่อนพี่น้องเนาะมันดึกค่ำแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ มาเว้าเรื่องโล่แสน sub วันนี้จะได้แสน sub คือเขา จะได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้แน่สายลมถิ่นเซโน Channel ในการคว้าแสน sub มาให้ได้จ้า บ๊ายบายคลิปนี้